สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับพ่อครับผมครับโอโน่แบ็คแคทคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้อยู่สวนบักกะลกทกครับพี่น้องครับบักกะลกทกหรือบักเสาวรสครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มีเล็กน้อยเอวอยากกินบักกะลกทกครับพี่น้องครับนี่ครับอันนี้คือบักกะลกทกครับพี่น้องครับโอ้ยอยากป่ะ
อยากมากข่อยอยากกินอ้าย
อยากกินมากยังนี่
เฮ็ดให้ข่อยจักหน่อยแน่
<laughs> พ่อรอเฮ็ด
จักหน่อยได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิปาดสู้กินเดี๋ยวสิปาดสู้กินอย่าอย่าแอวเบิ้ง
อีหลีบ่
หน่วยขึ้นใหญ่แต่
เจ้าอย่าตัวข่อยเด้อโอเค
บ่ตัวดอกจ้าจ้า
ข่อยได้กินแน่นะ
ปาดปาดบักกะลกทกครับปาดเครื่องนะพี่น้องเด้อ โอ้ สุดยอด เบิ่งครับพี่น้องครับบักกะลกทกครับบักกะลกทกหรือบักเสาวรสครับ อันนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาค้อครับพี่น้องครับ อำเภอเขาค้อ
โอ
จังหวัดเพชร้บูรณ์โอ้ยพี่น้องครับโอ้ย
ย อ้ายคือมันงามแท้
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
อ้ายมันเป็นอหยังล่ะเนี่ย เฮ้ย
แซ่บปะ แซ่บปะแซ่บปะ
แต่อีหลีกระดอกกระเดียอืม
อันนี้เรามีช้อนนะครับเราต้องใส่
ข่อย ข่อยกินแบบปรุงได้บ่
ได้ได้ได้ โอเค
นี่ค่ะวิธีการทำอย่างนี้บ่
อืม
อืม
เบิ่งการกินกันพี่น้องครับ เบิ่งก่อนเบิ่งการกินนี่ เราต้องมาชิมครับขูดขูดลงตะกอน โอ้เนื้อแบบสุดยอดจริง ผักอีหลีพี่น้องตากคำใหญ่ๆครับ ตากคำใหญ่พี่น้องครับโง่มกับปลาครับ
อ้าวอายอายแล้วข่อยสิได้บ่กินบ่ละนี่เฮ้อ
เฮ็ดกินเอง
แหวะอีหยังวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปาดให้กิน แซ่บครับพี่น้องครับ บักเจ้ารถเอาไปก่อน จะกินหมดนี่เลยบ่
แมน เขาบอกว่ามันปรุงรสได้ด้วยอ่ะ
ก็ได้ โอ้ยมันน้ำแข็งใส่ น้ำให้ เอา
เจ้าของสวนมา
เราบ่ให้
ฮะ
เราบ่ให้เราบ่ให้
ต้องไปเก็บแอบเก็บมา
อืมเราไปเข้าไปหลีมา
โอ้ดูค่ะ
อืม
ดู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 เบิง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  วาย น้ำ
เท่านี้พอนะเจ๊
โอ้ยเอาเอาอีกเอาอีก
อุ้ย
ว้าว ขออีกหนึ่งลูก
อันนี้คือแบบเทออกมาเลย
อืมลองชิมนะ ปกติมันจะเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
อันนี้มันเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
อมหวานนิดๆนะ มันไม่ได้เปรี้ยวแบบโดดเลยอ่ะ แต่นี่เราจะทำการปรุง นะคะใครที่แบบว่ามีเสาวรสอยู่กับที่บ้านเนาะ
อืม
เราอยากกินปรุงง่ายๆอย่างนี้ โอเคเนี่ยพอละแค่นี้ นี่ใส่ไป จวกเลย
ปรุงได้ยังไงเจ๊
อย่างนี้นะคะใส่น้ำปลา หรือจะใส่เกลือก็ได้นะคะใครไม่ชอบกินน้ำปลาก็เกลือแต่พี่อ่ะ
ใส่ปลาแดกก็ได้ครับพี่น้อง
เออไปดักปลาดัก ปลาดักใส่ได้บ่
บ่ได้ได้แต่ปลาแดก
ประเดี๋ยวเอาปลาแดกใส่
นู่นไงแซ่บไหมนู่น
เอาเอาน้ำปลาใครไม่ชอบน้ำปลาใส่เกลือแต่ค่อยอ่ะมักกินน้ำปลา
เกลือ
สีเห็ดจังสีเด้ออ้าว เสร็จแล้ว มันก็มีอันนี้
บักพริกบักพริกบักพริก
บักพริกก็มีอ้าวอันนี้
น้ำตาลก็มี
เอิ้นหยัง
น้ำตาล
น้ำตาล ใส่จักหน่อย
อืม
อ่ะ
ละลายกันเลย
บอมันหวานเกิน เอ้าบักพริก
บักพริกใส่ลงไปเลย
เยอะบ่
เติมหนึ่งก็ได้ มักเผ็ด
โอ้ย
มักหลายใส่หลายมักเผ็ดน้อยใส่หน่อยโอ้หลายพูด
เจ็บ เขาเรียกว่าอร่อยปากลำบากสุด
โอ้ยเนาะ
ลองดูดิ นี่นะคะ
อืม
ง่วงๆนี่สวงเลยนะ เป็นไงคะ
อร่อย
อืม อืม ยังยัง อืมอืมอืม
เอามาใส่
โอ้ยเจ้าชิมใหม่อีกรอบนึงสิ แซ่บคักเลยอ่ะเนี่ย ลองชิมดูก่อนว่าใส่ปลาร้าอีกทีนึงเดี๋ยวมันจะกินไป ไม่ได้โฆษณาให้นะคะใช้แซ่บไหมค่ะ กำลังออกอากาศอยู่ช่วงนี้นะคะอ่ะ จะบอกว่าใส่น้ำปลาร้าก็ได้โอ้ยเยอะไปบอก เพราะว่าใส่น้ำปลาไปเยอะแล้ว น้ำลายไหลกันบอก
อืมแซ่บแซ่บแน่พี่น้อง บักเสารสครับพี่น้องปรุงแซ่บได้ครับพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม
อืม ตอนแรกว่าจะขาดถ่ายแค่คำสองคำเป็นไง
อืม
อืม
พอกันที่ไหนครับบ๊ายบาย